กูรูมะกันเผยลึก กองเรือสหรัฐภาพแกร่งแต่กลวง เจอทัพเรือเยเมนจะไปไม่เป็น วันที่ 23 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar รายงานจากนิตยสารอเมริกันฉบับหนึ่งนะคะ ชื่อดังเลย เป็นฉบับล่าสุด ระบุถึงผู้เชี่ยวชาญทหารของมะกัน วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในศึกทะเลแดง เขาบอกว่าคือการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงของความขัดแย้งทางทหารในภาคท้องทะเล เนื่องจากเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตของสหรัฐไม่ได้เป็นหลักประกันในการควบคุมพื้นที่อีกต่อไปแล้ว พูดอย่างนี้ก็คือเหมือนการโหยหวนยังไงไม่รู้ว่ากะจะไปคุมกะจะไปปราบเขาเพ่นแนบผลมันก็เป็นอย่างนี้ ภาพรวมก็คือไม่สามารถให้หลักประกันว่าจะอยู่เหนือกว่าศัตรูได้แล้วในศึกทะเล แล้วศึกทะเลแดงนี้แหละค่ะ ฉีกหน้าสหรัฐในฐานะเบอร์หนึ่งของมหาอำนาจทางทะเล นิตยสารอเมริกันนั้นคือ The National Interest ค่ะ เขาพูดถึงผู้เชี่ยวชาญอเมริกันนะคะ แต่ไม่เปิดเผย บอกว่าเป็นแหล่งข่าว เป็นผู้เชี่ยวชาญมะกันที่มองว่ากองกำลังติดอาวุธเยเมนได้กลายเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดของการปฏิวัติทางการทหารยุคใหม่ คุกคามอำนาจสูงสุดของอเมริกา และขัดขวางอำนาจครอบงำแบบดั้งเดิมของวอชิงตัน แหมสับสเละเลย ช่องแคบบับอัลมันเดบตอนนี้ไม่ใช่แค่เส้นทางการเดินเรือการขนส่งธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นพื้นที่ทดสอบ เปิดเผยให้เห็นถึงความไร้สมรรถภาพ ความไร้ความสามารถของกองทัพเรือสหรัฐที่ชัดเจนในการรับมือกับขีปนาวุธและโดรนต้นทุนต่ำ เขาก็ยังมองว่าโดรนและขีปนาวุธของเยเมนนั้นใช้ต้นทุนต่ำ ต่ำยังไงก็ต่ำกว่าสหรัฐอยู่แล้ว แต่มีขีดความสามารถในการยับยั้งหรือแม้แต่ทำลายกองเรือสหรัฐได้ พูดง่ายๆว่าทึ่งแหละ ปฏิบัติการทางทหารของเยเมนนะคะ บังคับให้เส้นทางการค้าโลกมันต้องอ้อมผ่านแหลมกุดโฮป ที่จริงเรือสินค้าธรรมดาที่ไม่ได้จะไปฐานท่าเรืออิสราเอล หรือไม่ได้ทำธุรกิจขนส่งเกี่ยวพันกับอิสราเอลตั้งขาไปขากลับ เขาก็ไปทางนี้แหละ ของจีนของรัสเซียก็ผ่านทางนี้แหละ แต่เรือที่จะขนของไปให้อิสราเอลไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ห้ามผ่าน ถือเป็นเขตหวงห้าม ถือเป็นเขตคว่ำบาตรต่ออิสราเอลและพวก วันนี้ขยายผลนะคะ ไม่ใช่แค่ทะเลแดงนะ ยาวมาถึงทะเลโอมาน ทะเลอาหรับ และมหาสมุทรอินเดียด้วย ไม่ต้องเข้าบับอามันเดบหรอก แค่ผ่านมาแถวนี้และรู้ว่าเป็นเรือที่อิสราเอลมีเอี่ยว ทั้งในการถือหุ้นทั้งโดยตรงโดยอ้อม หรือจะไปเทียบท่าอิสราเอล จะโดนจม เขาขู่แล้วนะคะ เขาเตือนแล้วด้วย ตอนนี้ยังไม่มีข่าว แสดงว่ายอมอ้อมกันหมด นั่นแหละต้นทุนขนส่งเลยเพิ่มกระฉูดทั้งโลกนิตยสาร National Interest ของสหรัฐยังบอกอีกว่าสหรัฐนั้นทุ่มเงินไปแล้วกว่าพันล้านดอลลาร์ เฉพาะสงครามเยเมนไม่ถึง1สัปดาห์ แต่กลับล้มเหลวในการบรรลุคำขวัญที่ชูตลอดว่ารักษาความปลอดภัยในการเดินเรือ เขาอ้างว่าเขาปราบเยเมน เพื่อรักษาความปลอดภัยในการเดินเรือ แต่นานาชาติเกือบค่อนในสหประชาชาติ ประณามว่าคือการรุกราน ไม่ใช่รบแค่ที่หน้างาน ไม่ใช่ปกป้องแค่น่านน้ำในทะเลแดง นู่นบุกไปถล่มเขาที่เมืองหลวงและอื่นๆ จัดหนักทีเป็นสัปดาห์ เสียขีปนาวุธเป็นร้อยร้อยมันถึงพันกว่าล้านไง แค่สัปดาห์กว่าๆ ไม่คุ้มเสีย กำลังจะโดนบี้ทั้งบินรบอย่าง F-16 อย่าง F-35 เลยไม่เอาดีกว่า ถอยดีกว่านิตยสารยังบอกอีกนะคะว่าต้นทุนการเผชิญหน้าของสหรัฐนั้นสูงกว่าฝ่ายต่อต้าน ซึ่งเป็นเยเมน เพราะเขาใช้วัสดุในท้องถิ่น ไม่ว่าเขาจะได้รับการช่วยเหลือหรือประสานงานจากต่างประเทศหรืออะไรก็ตาม แต่ต้นทุนก็ไม่สูงเท่าสหรัฐ หรือไม่ได้บวกราคามากเหมือนที่สหรัฐบวก ความสามารถของวอชิงตันในการเคลื่อนย้ายกองกำลังไปยังแปซิฟิก หากเผชิญหน้ากับจีนเนี่ยลดลงเลย เผยเห็นผลกระทบของปฏิบัติการทางทหารของเยเมนต่อยุทธศาสตร์โดยรวมของอเมริกาด้วย ไม่ใช่เล่นงานแต่อิสราเอลนะคะ เป้าหมายในการคว่ำบาตรอิสราเอลทางเศรษฐกิจทางการขนส่งทางเรือ แล้วก็ตามด้วยการขนส่งทางอากาศนั้นบรรลุเป้าแล้ว แต่ที่สำคัญตอนนี้ได้ทำลายยุทธศาสตร์ทางทะเลของอเมริกาไปแล้ว เอ้าคิดดูละกัน บริวารจะคิดยังไง ลูกพี่ถอยกรูดต้องยอมหยุดยิงอ้างว่าเยเมนขออะไรก็ตามเขาก็รู้กันหมด เพราะเยเมนมีเกือบสอย F-35 ถ้าเยเมนสอยเมื่อไหร่หน้าแตกแน่ ทรัมป์เลยต้องขอหยุดยิง รายงานยังระบุอีกว่ากองกำลังติดอาวุธของเยเมนตอนนี้ก้าวไปไกลกว่าการเป็นพรรคการเมืองในพื้นที่จำกัด ตอนนี้เขาได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่ประชาชนเยเมน และได้รับการยอมรับจากกองทัพและคณะรัฐบาลเยเมนด้วย หมายถึงกลุ่มอันซาร์ลอฮ์นะ ซึ่งอเมริกาหรือตะวันตกจะเรียกฮูตี แต่ที่รบเนี่ยไม่ได้รบกับฮูตีนะคะรบกับประเทศเยเมนก็ถอยกรูดอย่างนี้ไม่เรียกแพ้เรียกอะไรตอนนี้เยเมนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกไปแล้วของสงครามที่อสมดุลในยุคใหม่ทำไมจะไม่อสมดุลล่ะคะมันไม่สมดุลสิเพราะว่าเยเมนประเทศเล็กๆยากจนในขณะที่สหรัฐเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งทางทะเล งานนี้ถอยกรูดขนาดนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าแพ้ยับนั่นสะท้อนว่าอันนี้สื่อมากันนะคะเขาระบุสรุปชัดเลยว่า เขาบอกว่าสถานการณ์เช่นนี้ปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่ายุคแห่งอำนาจครอบงำของอเมริกาสิ้นสุดลงแล้วจริงหรือไม่ ดูไปก็แล้วกันจนป่านนี้ก็ยังไม่กล้าเปิดมาอีก ทั้งที่เคลื่อนพลอยู่รอบๆอิหร่านและเยเมนแต่ยังไม่กล้าเปิดนั่นก็เป็นมุมมองของฝั่งตะวันตกนะคะแต่ฝั่งอาหรับนั้นระบุว่าตั้งแต่สมัยไบเดนก็ออกแววแล้วค่ะว่าสหรัฐกดเยเมนไม่อยู่ พอมาถึงสมัยทรัมป์ทีแรกทรัมป์นี่คึกเชียวจัดฉากมาบัญชาการรบเองถ่ายวิดีโอสวมหมวกแดงนะ ชี้มือไม้อย่างเท่สุดท้ายเป็นฝ่ายขอหยุดยิงหลังถล่มเยเมนหลายรอบเตรียมบุกขึ้นบกก็ล้มเหลวหวังใช้วิธีก่อการร้ายระเบิดจากภายในก็ล้มเหลวอีกพวกทีมรับจ้างก็โดนรวบตุยไปเยอะค่ะสุดท้าย F-16 จมไป2 ลำในงานนี้อ้างว่าเสียทรงเพราะเรือบรรทุกเครื่องบินหมุนตัวแรงเกินไปเพราะหลบมิสไซล์เยเมน แต่ยังไงเครื่องบินรบก็หัวทิ่มไป2 ลำคิดดูแล้วกัน โดรนยักษ์เมกาโดนสอยไปเกิน2 โหล และมีข่าวว่า F-35 เกือบหัวทิ่มเรือบรรทุกเครื่องบินก็รูโหว่จากการถูกโจมตีของขีปนาวุธเยเมนและโดรน หนีกลับไปซ่อมเหล่านี้แหละ มันเห็นชัดว่าสู้ไม่ได้ถอยกรูดมันบอกอีกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐที่ติดตั้งบนเรือบรรทุกเครื่องบินมันทำอะไรขีปนาวุธหรือโดรนของเยเมนได้ไม่หมดอาจจะได้บ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดและโดยรวมไม่งั้นจะเป็นฝ่ายถอยหรือขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือของเยเมนนี่แปลว่ามีประสิทธิภาพในการโจมตีนะคะและเขายังมีเรือโดรนคือเหมือนโดรนเนี่ยจะมาทางน้ำตูมตูมเรือลำที่จมอ่ะเจอเรือโดรนอัตโนมัติใช้ AI คุมนะคะเยเมนทำเล่นไปจนถึงวันนี้สหรัฐยังปล่อยให้อิสราเอลถล่มทางอากาศต่อเยเมนเป็นหลักไม่เห็นยื่นหน้าไปอีกเลยเมื่อก่อนเนี่ยชอบโชว์ B-21 เครื่องบินทิ้งระเบิดได้ข่าวว่าเยเมนกำลังเกือบจะสอยข่าวนี้เงียบกริบเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกนะคะเพราะมีการเคลื่อนไหวรอบๆใน ฐานทัพดิโอโกกราเซีย และก็ในแถวแถวตะวันออกกลางบางแห่งด้วย ฉะนั้นการที่จะเกิดศึกในระหว่างมหาอำนาจเนี่ยมันยากหลีกเลี่ยง และตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่อย่างเยเมนเนี่ยไม่เจอได้ไง เขาก็เตรียมการเขารู้อยู่แล้วมันต้องเจอ เพราะวันนี้อิสราเอลขยายแนวรบไปถึง 5-7 แนวรบเข้าไปแล้ว ทุกวันนี้เยเมนยังคงเป็นกำลังหลักของอาหรับที่ออกหน้าปกป้องและร่วมต่อสู้กับกองกำลังพันธมิตรต่อต้านในปาเลสไตน์และยังคงเคลื่อนไหวอยู่ทุกวัน เรียกว่าไม่เว้นสักวัน ล่าสุดส่งไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์2และโดรนยักษ์จาฟาไปโจมตีเทลอาวีฟอีก สนามบินเบนโกเรียน ฐานทัพ เห็นไหมคะเขาไม่โจมตีใจกลางที่คนเยอะ เพราะว่ายังมีการชุมนุมประท้วงเนทันยาฮูอยู่ แต่เขาโจมตีสนามบินและฐานทัพอากาศ เพื่อคว่ำบาตรการขนส่งทางอากาศ เรียกว่าให้เดี้ยงนั่นแหละ ไม่ต้องทำมาหากินนั่นแหละ สนามบินเบนกูเรียนเป็นเป้าหมายซ้ำแล้วซ้ำอีก เมืองท่าอีก2เมือง วันนี้ก็โดนด้วย มุ่งมั่นคว่ำบาตรเศรษฐกิจอิสราเอลอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการขนส่งและโลจิสติก ทั้งทางเรือและทางอากาศ เป็นอัมพาตนั่นคือคว่ำบาตรได้ผลค่ะทำให้อิสราเอลสาหัสหนักทางเศรษฐกิจท่ามกลางการเดินหน้าสงครามล้างเผ่าพันธุ์และจะยึดแผ่นดินปาเลสไตน์ของอิสราเอลนั้น อเมริกายังหนุนเต็มที่อยู่ ตะวันออกกลางจึงร้อนระอุด้วยไฟสงครามในหลายจุดว่าไฟหลายประเทศรอบๆปาเลสไตน์อิสราเอล มุ่งหน้าสู่สงครามใหญ่ในอีกไม่ช้า
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493